สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตกระทรวงพาณิชย์ขอรายงานภาวะเศรษฐกิจการค้าของจังหวัดภูเก็ตประจำเดือนพฤษภาคม 2568 เทียบกับช่วงเดียวกันในปี 2567 พบว่าเศรษฐกิจภูเก็ตชะลอตัวในภาพรวมโดยเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวและการลงทุนภาคเอกชนแม้จะมีแรงสนับสนุนจากมาตรการส่งเสริมการเดินทางและกิจกรรมกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐและเอกชนภาคเกษตรชะลอตัวขณะที่การบริโภคภาคเอกชนมีแนวโน้มปรับดีขึ้นโดยมีบทสรุปในแต่ละภาคที่สำคัญดังนี้การท่องเที่ยวภูเก็ตชะลอตัวเมื่อเทียบกับปีก่อนโดยมีนักท่องเที่ยว 916,137 คนลดลง 5.95% และรายได้จากการท่องเที่ยวจำนวน 34,774.60 ล้านบาทลดลง 2.93% จังหวัดภูเก็ตได้รับอนุมัติโครงการจาก BOI รวม 9 โครงการเพิ่มขึ้น 28.57% คิดเป็นเงินลงทุน 3,412.22 ล้านบาทเพิ่มขึ้นกว่า 4,930% การลงทุนของนิติบุคคลชะลอตัวโดยมีการจดทะเบียน 253 รายลดลง 23.10% และเงินลงทุน 754.66 ล้านบาทลดลง 23.18% พื้นที่อนุญาตก่อสร้างรวม 243,684 ตารางเมตรลดลง 13.67% โดยพื้นที่โรงแรมและก่อสร้างอื่นๆลดลงขณะที่พื้นที่ก่อสร้างเพื่อที่อยู่อาศัยและการพาณิชย์เพิ่มขึ้นสะท้อนแนวโน้มการลงทุนที่เน้นภาคที่อยู่อาศัยและการค้าเป็นหลักราคายางพาราชะลอตัวโดยยางแผ่นดิบคุณภาพ 3 เฉลี่ยกิโลกรัมละ 65.83 บาทลดลง 10.74% ภาคการประมงชะลอตัวจากผลกระทบสภาพอากาศทำให้ปริมาณสัตว์น้ำลดลง 33.84% เหลือ 1,703.80 ตันและมูลค่าลดลง 21.07% อยู่ที่ 117.03 ล้านบาทโดยภาพรวมสถานการณ์ในเดือนนี้มีมูลค่าการค้ารวม 5,528.20 ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ 7.71 จากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์เพื่อรองรับปริมาณการส่งออกที่เติบโตโดยมูลค่าการส่งออกจำนวน 5,386.98 ล้านบาทสูงขึ้นร้อยละ 10.21 สินค้าส่งออกที่มีมูลค่าสูง 5 อันดับแรกได้แก่ 1. สินค้าเกษตร น้ำมันปาล์ม 2. ยางพาราและผลิตภัณฑ์ 3. เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ 4. เครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ 5. อาหาร การใช้สิทธิพิเศษทางภาษีมีการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการ 2 รายมูลค่ารวม 5.58 ล้านดอลลาร์สหรัฐสินค้าที่ใช้สิทธิ์ได้แก่ยางแท่ง น้ำยางข้น ปาล์ม acid oil สำหรับมูลค่าการนำเข้าจำนวน 141.22 ล้านบาทลดลงร้อยละ 42.25 โดยสินค้าที่มีมูลค่าการนำเข้าสูง 5 อันดับแรกได้แก่ 1. เรือและอุปกรณ์ 2. อาหาร 3. ของใช้ในบ้านหรือสำนักงาน 4. เสื้อผ้าและเครื่องประดับ 5. ผลิตภัณฑ์จากพลาสติกโดยในเดือนพฤษภาคม 2568 จังหวัดภูเก็ตได้เปรียบดุลการค้าจำนวน 245.76 ล้านบาท ภาคอุปโภคบริโภคเอกชนขยายตัว โดยมีการจดทะเบียนรถใหม่รวม 3,355 คัน เพิ่มขึ้น 8.37% โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้น 17.58% สะท้อนความต้องการใช้รถขนาดเล็กที่เพิ่มขึ้น จากการขยายตัวของกิจกรรมเศรษฐกิจและการบริโภคในพื้นที่ส่งผลให้มีการจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประมาณการดัชนีราคาผู้บริโภคจังหวัดภูเก็ตเดือนพฤษภาคม 2568 อยู่ที่ 106.5 อัตราเงินเฟ้อ 1.0% สะท้อนการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าและบริการในระดับปกติสอดคล้องกับเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว โดยเฉพาะราคาหมวดบริการเช่นโรงแรมร้านอาหารและขนส่ง สำหรับข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการค้าจังหวัดภูเก็ตฉบับเต็มสามารถสแกนตาม QR Code ด้านล่างนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ตได้ที่เว็บไซต์ www.phuket.moc.go.th หรือเพจ Facebook สำนักงานพาณิชย์จังหวัดภูเก็ต